Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ <laughs> มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคนใช่ไหมลูก อีแม่ต้องกราบขอบพระคุณงามๆ ทุกๆ คนเลยนะคะ ที่กดติดตามช่อง Cuteza channel ของอีแม่นะคะ ขอบคุณ FC อ้ำทุกๆ คนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC น้องๆ เด็กๆ ในบ้านนะคะ ถ้ายังไงนะคะ อีแม่ก็ฝากรบกวนดูคลิปน้องๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปของมารวยเฮงเฮงหรือเต่าตัวกลมของอีแม่นะคะ ทุกๆ คลิปเลยนะคะ สำหรับปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ แล้วก็คริสต์มาสที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ใครที่คิดจะเดินทางไปท่องเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆ ปังๆ นะคะ เงินไหลมาเทมาทุกคนจ้า Merry Christmas and Happy New Year จ้า